สวัสดีจ้าพี่น้องก็มาอยู่กับแอดมินเนาะจ้ากับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ก็มาพ้อกันในวันจันทร์ที่ 4 เมษายนเนาะจ้ามื้อนี้แอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้ผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะจ้าซึ่งจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เมษายน ซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะจ้าเพื่อที่พี่น้องสิได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยชุดนี้ก็จะมีแนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสง แล้วก็แนวทางของแมงปอเด้อพี่น้องเด้อก่อนไปรับชมแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่พี่น้องจะได้รับชมคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะจ้าแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนำคณะโดยการกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปเบิงแนวทางกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงกันก่อนเลยเนาะจ้ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข้า2ตัวบนเด้อพี่น้อง18เด้อจ้าเฮากลับไปต่องวดประจำวันที่ 16 เมษายนกันต่อเลย ซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว แนวทาง 16 เมษายนงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลัก 7 ชุด 3 ตัวเม็ดเดียวก็คือ 725 ต่อด้วยแนวทางคู่โตดบนเนาะจ้ะซึ่งก็มี 72 75 25 แล้วก็ 70นะพี่น้อง ตัวเน้นก็คือ 7227เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นวงกลมเน้นให้แล้วเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวล่าง เพิ่นก็ให้วิ่งที่หลัก 3 วิ่งล่างหลัก 3เด้อพี่น้อง ชุด 2 ตัวก็คือ 36 กับ 39เด้อพี่น้อง ชุด 2 ตัวล่างเน้นให้คือ 36 63เด้อพี่น้องเด้อ2ตัวล่าง 36 กับ 39 ตัวเน้นก็คือ 36 63เด้อจ้าก็แคปเอาไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแมงปอนะจ๊ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมา 1 เมษายนเพิ่นก็ให้เขา2ตัวบนคือกันเนาะจ้ะ2ตัวท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือ 18 ให้เขาตรงๆเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของแมงปอ เฮากลับมาต่อกันที่ งวดประจำวันที่ 16 เมษายนเนาะจ้ะซึ่งแมงปอเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วแนวทางรัฐบาลไทยชุด 3 ตัวบน ซึ่งก็มีตัวเลข 840 814 815 825 826 แล้วก็ 963นะพี่น้องเด้อชุดเน้น3โตก็มี 840 814 825 แล้วก็ 963นะพี่น้องเด้อตัวเน้นให้คือทำเครื่องหมายดอกจันเนาะพี่น้องเนาะมาต่อกันที่แนวทาง2โตบนล่างก็มีตัวเลข 40 48 14 15 25 26 58 63 แล้วก็ 73ด้วยพี่น้องโตที่เพิ่นเน้นให้ชุด2โตบนล่างก็มี 40 14 15 26 และ 73เด้อพี่น้องเด้อแนวทางแมงปอเพิ่นก็เน้นให้แล้วเนาะจ้ะทั้งชุด3โตแล้วก็2โตก็แคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเอาไว้เป็นตัวเลือกในการซื้อลอตเตอรี่กันเด้อจ้ามาต่อกันอีกหนึ่งแนวทางจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของมรรคาแห่งพุทโธเป็นแนวทางชุด2โตบนล่างงวดประจำวันที่16เมษายนซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข96 90 16 10 36 แล้วก็30นะพี่น้องเลขตัวเก่าก็กลับมาอีกแล้วเนาะจ้ะสำหรับแนวทาง10กับ30เนาะจ้ะเลขตัวเก่าที่เคยออกเนาะจ้ะกลับมาอีกรอบหนึ่งก็อีหยังก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะออกแล้วก็ออกอีกได้คือกันเนาะจ้ะก็แคปไปเบิ่งจดเอาไปเบิ่งกันเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขเนาะจ้าท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อพี่น้องทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าพี่น้องแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีร่ำรวยมั่นหมานกันทุกคนเด้อจ้าแอดมินก็ขอโตลาไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า